สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องอักษรสามหมู่หรือที่เรารู้จักกันว่าไตรยางศ์นั่นเองนะคะครูเชื่อว่านักเรียนเนี่ยได้เรียนมาตั้งแต่ชั้นประถมต้นแล้วนะคะตั้งแต่ป สาม ขึ้นมาแล้วนะคะแต่เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันว่าอักษรสามหมู่ในแต่ละหมู่นั้นมีพยัญชนะตัวใดบ้างนะคะ อ่าเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตแชร์หน้าจอสักครู่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะรอแป๊บนึงนะ อ่ะ อักษรสามหมู่เนี่ย มันก็จะมีอะไรคะแบ่งเป็นอักษรกลางใช่ไหม อักษรสูงและอักษรต่ำนั่นเองนะคะครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะจำจำกันได้นะคะอักษรกลางเนี่ยก็จะมีทั้งหมด เก้าตัว จำกันได้ไหมคะอักษรกลางเนี่ยจะมีทั้งหมดเก้าตัวนะคะก็คือมี ตัวอะไรบ้างคะ กอไก่จอจานดอชฎาตอประตักดอเด็กตอเต่าบอใบไม้ปอปลาและออ่างหรือที่เราท่องจำกันว่าอะไรคะ อ่ะหรือที่เราท่องจำกันว่า ไก่ จิก เด็ก ตาย เด็ก ตาย บน ปากอง นั่นเองนะคะต่อไปมาดูอักษรสูงนะคะอักษรสูงมีทั้งหมด สิบ เอ็ดตัวนะคะก็คือมีขอไข่ขอขวดชอชิงถอฐานถอถุงผอพึ่งฝอฝาสอสลาสอฤษีสอเสือแล้วก็หอหีบเก้าตัวนี้เรามักจะท่องกันว่าอะไรคะ อ่ะนักเรียนมักจะท่องว่าผี ฝาก ถุง ข้าวสาร ให้ ฉันใช่ไหมคะ ผีก็มีอะไรคะผอพึ่งฝากก็คือฝอฝา ถุงก็คือถอถุง ข้าวก็คือขอไข่กับอะไรคะ ขอไข่กับขอขวดสารสอเสือมีอะไรอีก สอสาลาสอฤาษีให้แล้วก็ฉันนะคะทั้งหมดจะมีสิบเอ็ดตัวต่อไปเรามาดูอักษรต่ำ นะคะ อักษรต่ำเนี่ย จะมีทั้งต่ำเดียวนะคะ และต่ำคู่รวมกันทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสี่ตัว ต่ำเดียวจะมีสิบตัว ต่ำคู่จะมีทั้งหมดสิบสี่ตัวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่ำเดี่ยวกันนะคะ ที่สีนี้นะคะ อ่ะสีนี้ ตรงนี้ นะคะ สีนี้มีทั้งหมดสิบตัวเราเรียกว่าอักษรต่ำเดียวนะคะ ก็คือมีงองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และลอจุฬานั่นเองนะคะ และเราท่องว่าอะไรคะ งูใหญ่ใช่ไหม อ่ะ งูใหญ่ นอนอยู่ณ ริม วัด โม ลี โลก ค่ะ อักษรต่ำเดี่ยวเราจะท่องว่างูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกก็คือมีงองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และลอจุฬานั่นเองนะคะ ส่วนที่เหลือ ทั้งหมดนี้นะคะ เราเรียกว่าอักษรต่ำคู่ และอักษรต่ำคู่เราจะท่องจำว่า พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ นะคะ อ่าเราจะจำกันว่าพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ พ่อก็คือมีตัวอะไรคะ พ่อ อ่าก็มีตัวอะไรคะ พอพานแล้วตัวอะไรคะ พอสำเภา ค้ามี อะไรคะ คอควาย มีอะไรอีกคะ คอคนและคอละคัง ฟัน มีตัวอะไรคะ อ่าสักครู่หนึ่ง ฟัน เห็นไหม ฟันก็มีตัวอะไรคะ ฟอฟัน ทอง มีตัวอะไรคะ ทอทหาร ทอธง ซื้อ ซอโซ่ ใช่ไหม ช้าง ชอช้าง และชอกระเชอ ห่อ ก็คืออะไรคะ หอนกฮูก อ่ะ ครูลืมคำว่าทองไป นี่ตัวนี้นะคะ ทอมันโท ทอผู้เฒ่า แล้วก็ทอทหารนะคะ อ่านักเรียนน่าจะเข้าใจนะคะว่าเขาท่องจำกันแบบไหน เพราะเราน่าจะเคยท่องจำกันมาแล้วตั้งแต่สมัยอยู่ป สาม ตอนนี้นักเรียนอยู่ป หก แล้วนะคะ อันนี้เป็นการทบทวนเฉยๆนะคะว่าอักษรกลางสูงต่ำเนี่ย อ่ะมีตัวพยัญชนะอะไรบ้างและในแต่ละ อักษรเนี่ย จะผันเสียงแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปในเรื่องของการผันเสียง หรือการออกเสียงวรรณยุกต์นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตารางผันกัน อ่ะนักเรียนดูเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าอักษรกลางมีเก้าตัวใช่ไหมอักษรสูงมีสิบเอ็ดอันนี้ต่ำคู่ต่ำคู่มีสิบสี่และต่ำเดียวมีเท่าไหร่คะ มีสิบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ เสียงวรรณยุกต์เนี่ยจะมีทั้งหมดห้าเสียง นะคะเสียงวรรณยุกต์จะมีทั้งหมดห้าเสียงก็คือเสียงอะไรคะ เสียงสามัญ เสียงเอกเสียงโท เสียงตรีและเสียงจัตวาส่วนรูปวรรณยุกต์ ก็คือไม้เอกไม้โท ไม้ตรีไม้จัตวาเนี่ยเราเรียกว่าอะไรคะ รูป วรรณยุกต์นะคะ อ่ะรูปจะมีสี่นะคะเสียงมีห้า รูปจะมีสี่รูปเสียงจะมีห้าเสียงและอักษรกลาง นี่อักษรกลางเนี่ยจะผันได้ทั้งหมดเลยห้าเสียงนะคะ อักษรกลางจะผันได้ห้าเสียงเลยก็คือเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีและเสียงจัตวา เสียง เอกรูปก็เป็นเอกอ่ะดูคำว่า อา อาเห็นไหมคะ อารูปเป็นเอก เห็นไหมคะต่อไปอะไรคะ อาเห็นไหมคะรูปเป็นโทเสียงก็เป็นเสียงโท ต่อไป อา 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 ใช่ไหมคะอาเสียงตรีและ อาเสียงจัตวาเนี่ย รูปและเสียงจะตรงกันหมดเลยเห็นไหมคะ รูปเป็นเอกเสียงเป็นเอกรูปเป็นโทเสียงเป็นโทรูปเป็นตรีเสียงเป็นตรีรูปเป็นจัตวาเสียงเป็นจัตวานี่คือ อักษรกลางนะคะอักษรกลางผันได้ห้าเสียงนะคะ เดี๋ยวครูเขียนให้ กลางผันได้ ห้าเสียงเลย ต่อไปนะคะ อักษรสูง อ่ะตรงนี้ อักษรสูงสิบเอ็ดตัวนี้นะคะ เราจะผันได้แค่ สามเสียงเท่านั้นนะคะ อักษรสูงจะผันได้แค่สามเสียง นั่นคือเสียงอะไรคะ เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวานะคะ ดูนะคะ ขาด อ่ะดูอันนี้ก็ได้ค่ะ ขัน ขั้น ขัน นักเรียนดูนะคะ ขันรูปเป็นเอก เสียงก็เป็นเอก แสดงว่าตรงนะคะ ผันตรง ขั้นรูปเป็นโท เสียงเป็นโท อันนี้ก็ผันตรงนะคะ แต่ดูคำว่าขัน เสียง เสียงเนี่ยเป็นจัตวา แต่รูปเป็นสามัญนะคะ รูปเป็นสามัญก็คือไม่มีรูปวรรณยุกต์นั่นเองนะคะ ขัน ขัน ขั้น นะคะอ่ะ ขัน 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 แล้วก็ขั้นนะ ขออะนอขัน ขันไม่เอกขัน ขันไม่โทขั้นนั่นเองนะคะ ผันได้สามเสียงก็คือเสียง เอก เสียงโท และเสียงจัตวา นี่คืออักษร สูงนะคะ จำให้ดีนะคะ อักษรสูงผันได้สามเสียงคือเสียงเอกโทและจัตวา อ่ะสูง ผันได้ สามเสียง คืออะไรคะ เอก โท และจัตวา อ่ะรูป รูปและเสียงตรงนะคะ แต่อันนี้เป็นรูปสามัญนะคะ อันนี้เป็นรูปนะ ช่องนี้เป็นรูป ต่อไปอักษร ต่ำ อ่ะ นักเรียนมาดูอักษรต่ำ ไม่ว่าจะเป็นต่ำเดี่ยวหรือต่ำคู่นะคะ จะผันได้ กี่เสียงเอ่ย ไม่ว่าจะเป็นต่ำเดี่ยวหรือต่ำคู่ก็จะผันได้แค่ สามเสียงเหมือนกันนะคะ อ่าดูตามนะคะ ก็คือเสียงอะไรคะ สามัญนะคะ เนี่ยต่ำเดี่ยวต่ำคู่ เสียงโทและเสียง ตรีนะคะ นี่นะคะ สามัญ โท และตรี แต่มีข้อสังเกตนิดนึงนะคะ ถ้าเสียงเป็นโท รูปจะเป็นไม้เอก เนี่ย คัน ขั้น เห็นไหมคะ รูปตรงนี้ ครู รูปตรงนี้เป็นเอก แต่เสียงเขาเป็นเสียงอะไรคะ เสียงโทนะคะ แต่ถ้ารูปเป็นโท คำนี้ ขัน เห็นไหมคะ รูปเป็นโท แต่เสียงเขาเป็นเสียงตรี เพราะฉะนั้นอักษรต่ำรูปและเสียงจะไม่ตรงกันนะคะ ถ้ารูปเป็นเอก รูปเป็นเอก เสียงจะเป็นโท แต่ถ้ารูปเป็นโท เสียงจะเป็นเสียงตรีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น นักเรียนจำให้ดีนะคะ เดี๋ยวครูเขียนตรงนี้ให้ ต่ำผันได้สามเสียงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าผันได้เสียงอะไรคะ เสียงสามัญ แล้วก็เสียงโทและเสียงตรีนะคะ รูป รูปจะไม่ตรงนะคะ สามัญก็คือสามัญตรง แล้วก็รูปอะไรคะ รูปเป็นเอกเสียงเป็นโท รูปเป็นโทเสียงเป็นตรีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียน จำให้ได้นะคะ ตรงนี้ อืมแต่ถ้าเป็นอักษรสูงเนี่ย รูปและเสียงจะตรงกันเห็นไหมคะ รูปเป็นเอก เสียงเป็นเอก รูปเป็นโท เสียงเป็นโท แต่ถ้าเป็นอักษรอะไรคะ เนี่ย แต่ถ้าเป็นอักษรต่ำจะรูปเป็นเอก เสียงเป็นโท รูปเป็นโท เสียงเป็นตรี เพราะฉะนั้นนะคะ ให้นักเรียน กลับไปทบทวนนะคะ เรื่องของอักษรสามหมู่ให้ดี ถ้านักเรียนเนี่ยจำไม่ได้นะคะ ว่าพยัญชนะตัวไหนอยู่ในหมวดอักษรอะไร หรือผันได้กี่เสียง นักเรียนจะไม่สามารถนะคะ ผันเสียงวรรณยุกต์ได้ถูกต้องเลยนะคะ เพราะฉะนั้นครูขอฝากเรื่องของการผันวรรณยุกต์เอาไว้ให้นักเรียนกลับไปทบทวนและดูในหนังสือเพิ่มเติมนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ สวัสดีนะคะ ไม่มีอะไรแล้ว บ๊ายบายค่ะ